แหกขี้หูขี้ตาเดินทางมาจากโอซาก้านะครับมาที่โกเบเพื่อจะมากิน Steakland ชั้นไหนวะ ฟลอร์หก Steakland โอ้โห
I'm sorry, we're closed
อ๋อ
right now.
right now แววไม่ได้แดกมาแล้ว เมื่อกี้เราเดินขึ้นมาอันนี้ใช่ไหม นี่ ร้านเขาอยู่ข้างล่างไฟเอ้ย ไปกินครับคุณผู้ชมไปกินครับ กินเรียบร้อยครับ Steakland นะฮะที่โกเบก็คืออร่อยแหละแต่ถึงขั้นว่าจะต้องนั่งจากโอซาก้ามาถึงนี่ชั่วโมงหนึ่งไหมเขาคงไม่จำเป็นแต่ว่าถ้าใครแวะมาแถวนี้ก็มากินก็จะได้ feel นะฮะเขาทำตรงหน้าไงแล้วก็เนื้อคุณภาพครับแต่ว่าอาจจะด้วยความว่ามันใกล้กับโอซาก้ามากๆจริงๆกินที่นั่นก็คงจะได้ feel รสชาติใกล้ๆกันเหมือนกันนะครับแต่ถ้าใครมาโกเบก็อยากให้มาลองกันสักครั้งหนึ่ง